หนึ่งเนี่ย โยมจะเอาอะไรไปคิดอยู่ในหัว จะทอนเงินยังไง จะคิดคำนวณอะไรยังไงจำไม่ได้ สิ่งนี้ต้องอยู่ในการทรงจำก่อน นะ ดังนั้นการใคร่ครวญธรรมก็เช่นเดียวกัน นะ เกิดมาจากนะการจำได้ การจำได้เกิดมาจากการฟัง นะ และถ้าฟังบ่อยๆฟังเนืองๆ การจำก็จะเป็นการจำในลักษณะที่ขึ้นใจ <coughs> นึกในใจได้ นะ คล่องปากขึ้นใจแทงตลอดอย่างดีด้วยทิฏฐิ นะ การจะได้ฟัง จะเกิดมาจากอะไรพระองค์บอกเกิดมาจาก การคบกัลยาณมิตร มิตรที่ดีจะพาเรามาฟังธรรม นะ นี่พวกเราได้มามีโอกาสฟังธรรมวันนี้นะ ก็คงจะมีมิตรที่ดีชักชวนกันมาได้ฟังธรรมอาจจะมีทั้งผู้ใหม่บ้างเก่าบ้าง นะ และกัลยาณมิตรที่แท้จริงนั้น นะ นอกจากนัยยะของการเป็นเพื่อนที่ดี ชวนมาสร้างกุศลแล้ว กัลยาณมิตร ในความหมายของพระองค์ที่ลึกซึ้งไปกว่านั้นก็คือ มรรคมีองค์8คือกัลยาณมิตรที่แท้จริง นะมรรค8เนื้อธรรมนี่แหละคือเพื่อนที่แท้จริงของเรา ดังนั้นพระองค์จึงให้พึ่งตนและพึ่งธรรม นะ พึ่งตนเองพึ่งธรรมะตถาคตภาสิตา นะคำสอนที่ถูกต้อง ทำแค่นี้ เราหลุดพ้นได้นะ